นี่ครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่าครับผม สมุนไพรพื้นบ้าน
สรรพคุณนะคะก็จะช่วยแก้ปวดหัวปวดศีรษะ สมัยก่อนไม่มียาแก้ปวดนะคะ คนโบราณชาวบ้านธรรมดาก็จะใช้ดอกบานไม่รู้โรยป่านี่แหละ ไปต้มกับน้ำดื่มเพื่อใช้เป็นยาแก้ปวดหัว ก็จะใช้ประมาณ 7-10 ดอกนะคะนำไปต้มกับน้ำ2-3 แก้ว ก็กินไปสักแก้วหนึ่งก็จะรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องแก้ปวดหัวปวดศีรษะ แก้เจ็บตา แก้ไอไอกรนระงับหอบหืดนะคะ ดีมากๆเลย สมุนไพรตั้งแต่สมัยโบราณ ดอกบานไม่รู้โรยป่า
ครับ
ไม่ใช่แค่วัชพืชริมทางนะ มีประโยชน์ดีมากๆ เป็นยาดีเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บดอกไปตากแห้งชงเป็นชาก็ได้นะครับ
ตากแห้งชงเป็นชา
ครับผม
ทำไว้ดื่มหรือว่าจะใช้ดอกสดต้มก็ได้เช่นกัน ดอกบานไม่รู้โรยป่า
นี่ครับ
เยอะมากๆค่ะทุกคน นี่สมุนไพรดีๆ วันนี้เราก็ได้นำมาให้รับทราบกันนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรโบราณโบราณ สมัยก่อนก็อย่างที่บอกว่ายังไม่มียาแก้ปวด ชาวบ้านเขาก็ใช้ดอกอันนี้แหละบานไม่รู้โรยป่านี่แหละ ไปต้มกับน้ำดื่มนะคะ ก็จะดีขึ้นเลยนะคะ ใครอยากทดลองก็ลองดูกันได้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ